รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ครูก็ดีใจผอบอกว่านักเรียนเรียนคนเดียวคุณครูก็ต้องสอนเรียนออนไลน์นะคะเด็กดีทั้งนั้นแหละที่เรียนวันนี้เรียนเยอะวันนี้ตั้งยี่สิบ
เกาะแรดก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะครับ ที่จุดเด่นของเกาะแรดก็คือเป็นวิถีชาวประมง ที่สำคัญคือผมว่าชาวเกาะแรดเนี่ย เป็นอ่าเป็นชุมชนเล็กๆที่ยังรักษาวิถีเดิมของเขาอยู่ก็คือ มีความเป็นเป็นมิตรเป็นเป็นกันเองนะครับ
นี่ดูสิ
คุณยังจำความหมายของการออกไปท่องเที่ยวของคุณก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ได้ไหม มันคืออะไรหรอ คือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ หรือคือการเปิดโลกให้กว้างขึ้น หรือจะเป็นเพียงแค่การพักผ่อน หรือจะเป็นการตามหามิตรภาพใหม่ๆ โควิด สิบเก้า อยู่กับเรามาสองปีแล้วนะ เราต่างหยุดการออกมาท่องเที่ยวโดยหวังว่าการแพร่ระบาดจะลดลง ซึ่งในระยะเวลาสองปีนี้ มันก็นานพอที่จะทำให้เราลืมไปแล้วจริงๆว่าเมื่อก่อนเราออกมาท่องเที่ยวกันทำไมนะ วันนี้เราอยากชวนคุณมาตามหาความหมายของการท่องเที่ยวของคุณอีกครั้ง ที่เกาะแรด เกาะแรดเป็นเกาะเล็กๆกลางอ่าวบ้านดอน ตั้งอยู่หมู่ที่สาม อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองค่ะ ทีแรกชื่อของเกาะแรดสะกดด้วยดอเด็ก เป็นชื่อของต้นไม้ในเกาะก็คือต้นขี้แรดนะคะ แต่ว่าภายหลังผ่านกาลเวลาเขียนไปเขียนมาก็กลายเป็นเกาะแรดที่สะกดด้วยตอเต่าจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ เกาะแห่งนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองมากนัก โดยเราใช้เวลาเดินทางจากในเมืองมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเองค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงเกาะแรดแล้วค่ะ พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้ล้อเล่น ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ ที่เราจะต้องจอดรถทุกคันเลยที่เป็นรถข้างนอกนะคะ มาจอดที่นี่ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำกิจกรรมแรกค่ะ ก็คือการนั่งลีมูซีนข้ามสะพานเฉลิมศิริราชนะคะ ไปจนถึงฝั่งของเกาะแรดเลยค่ะ และตอนนี้ ลีมูซีนมาแล้วค่ะ ไป
สารภาพเลยนะคะว่าการท่องเที่ยวของเราวันนี้เราไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปตามที่ชุมชนวางแผนให้เราไปค่ะ สะพานที่เรากำลังขับรถข้ามอยู่นี้นะคะ ชื่อว่าสะพานเฉลิมสิริราชค่ะ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะแรดไปยังชายฝั่งดอนสัก ระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ อยากให้คุณลองนึกภาพสมัยก่อนเมื่อเป็นร้อยปีที่แล้วนะคะ ว่าเกาะแรดก็จะเป็นเกาะกลางทะเลที่ไม่มีสะพานข้ามไปนะคะ หันไปทางไหนก็ทะเล คืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล ซึ่งทะเลก็คือน้ำเค็มนะคะ ปัญหาก็คือว่าชีวิตคนเราต้องอาศัยน้ำจืดในการอุปโภคบริโภคไงคะ ทั้งกินทั้งใช้เลย การขนน้ำจืดข้ามเกาะก็คือลำบากมากๆ ต้องขนน้ำขึ้นเรือเพื่อบรรทุกไปเกาะแรด เมื่อชาวบ้านลำบากนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงมีโครงการอันเนื่องในพระราชดำริ สร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเกาะแรดค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงเกาะแรดแล้วนะคะ อยู่ข้างหลัง ไป เดินเข้าไปกัน ขอบคุณนะคะ เกาะแรดนะคะ เป็นเกาะที่ขึ้นชื่อเลยว่ามีอาหารทะเลเยอะมากๆ ก็อย่างว่าแหละค่ะ ก็เป็นเกาะเนาะ ดังนั้นอาหารทะเลที่ทานไม่ทันขายไม่ทันนะคะ เราก็ต้องนำมาแปรรูปเพื่อที่จะถนอมอาหารให้มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำอาหารแปรรูปกันนะคะ ซึ่งอาหารแปรรูปตรงนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆนะคะ ในเกาะแรดค่ะ ก็คือการทำปลาวงนะคะ ทำจากปลาจ้องมองหรือว่าปลากระเบนตัวเล็กนั่นเอง จะน่าสนใจขนาดไหน กิจกรรมต่อไป ไปดูกันเลยค่ะ ทางนี้เขาบอกว่าทางนี้ ต้องลองเดินดูนะ ไป
พี่นาตยาอธิบายให้เราฟังว่าวิธีการทำปลาวงต้องใช้ปลากระเบนบางหรือว่าปลาจ้องม่องค่ะ โดยเราจะตัดส่วนตรงกลางของปลาออกนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำแข็งหนึ่งคืน เพื่อที่จะให้ปลาลดความลื่นนะคะ ไม่งั้นจะบั้งยากมากๆเลย หลังจากนั้นก็นำปลามาบั้งเป็นแผ่นบางๆ แต่อย่าให้ขาด ขั้นตอนนี้น่าจะยากสุดแล้วล่ะค่ะ พี่อยากลองทำนะคะ แต่ติดที่ว่าสิ่งที่ขาดน่าจะไม่ใช่ปลา แต่น่าจะเป็นนิ้ว ก็จะกลายเป็นรายการสยองขวัญมาบั้งนิ้วโชว์คุณผู้ชมแทนนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราบั้งปลาเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำแข็งอีกหนึ่งคืน เช้ามาก็จับตากแดดได้เลยค่ะ ถ้าแดดดีไม่เกินหนึ่งวันก็เก็บได้แล้ว แต่ว่าถ้าแดดไม่ดีไม่ไหวไม่ต้องฝืนค่ะ แช่น้ำแข็งไว้ก่อน รอวันไหนแดดดีๆก็ค่อยนำน้องออกมาตากนะคะ ไม่เกินครึ่งวันก็ได้ทานแล้ว
กิจกรรมต่อไปนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมกระชังปลาเกาะแรดค่ะเนื่องจากว่าที่นี่นะคะมีชื่อเสียงเรื่องของอาหารทะเลที่สดมากๆแต่ครั้นจะพานักท่องเที่ยวออกไปกลางทะเลไปตกปงตกปลาก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมคะเลยยกทะเลเข้ามาไว้ในกระชังเลยนะคะกิจกรรมนี้เราสามารถที่จะนั่งเรือออกไปหรือว่าพายเรือออกไปก็ได้เพื่อที่จะไปตกปลาให้อาหารปลาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปละถึงท่าเรือแล้วไป ค่ะก็จากที่พักเราอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะนั่งไปกระชังปลาข้างหลังนี้นิดเดียวเองนะคะก็ไม่ต้องใส่ชูชีพอะไรก็ได้ตรงนี้น้ำไม่ลึกเลย เรามาถึงกระชังแล้วนะคะ <laughs> เกาะนิดนึงคลื่นแรงมากก็กระชังนี้นะคะเป็นปลากระพงกับปลาเก๋ากระชังนี้เป็นปลาเก๋าเขากินเป็นอาหารปลาก็คือเป็นปลาเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารปลากันดู เป็นปลาตัวน้อยๆ กินไหมอ่ะ โอ้กินอยู่ค่ะกินกิน
หลังจากที่เราให้อาหารปลาแล้ว เราก็ตกน้องขึ้นมาได้เลยค่ะ ดูย้อนแย้งมากเลยนะคะ เป็นการตบหัวแล้วลูบหลังที่แท้ทรู ให้อาหารเสร็จแล้วก็ตกขึ้นมานะคะ ว่าแต่ตกง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ หย่อนเบ็ดลงไปน้องก็ติดขึ้นมาเลย แต่ว่าเราจะไม่ได้นำไปทำอาหารนะคะ เพราะว่าดูจากไซส์ตัวแล้วเนี่ยก็คือยังเล็กเกินไป เราก็จะปล่อยคืนกระชังต่อไปค่ะ ในอดีตของเกาะแรด ชุมชนแห่งนี้ถูกบุกเบิกโดยพี่น้องชาวไทยมุสลิมจาก สาม จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งอพยพเข้ามาอยู่เป็นกลุ่มแรกๆเลยค่ะ โดยการยึดการทำประมงเป็นหลัก เพราะว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งกุ้งหอยปูปลา เหมาะแก่การทำประมงมากๆค่ะ แต่ภายหลังได้มีชาวจีนไหหลำอพยพหนีสงครามเข้ามาอยู่ในเกาะแรด ราวๆสักสิบครัวเรือนได้ และเมื่ออยู่รวมกันต่างศาสนาและเชื้อชาติ ความแตกต่างก็เกิดขึ้นค่ะ จึงทำให้ชาวไทยมุสลิมย้ายถิ่นฐานออกไป คงเหลือแต่ชาวจีนไหหลำจนถึงทุกวันนี้ เกาะแรดจึงเต็มไปด้วยวัฒนธรรม ประเพณี และกลิ่นอายของชาวไทยเชื้อสายจีนไหหลำแบบทุกวันนี้นี่เองค่ะ อาหารที่ดังที่สุดและหาทานยากมากๆของเกาะแรดคือหมูเน่าค่ะ ฟังชื่อดูไม่น่าทานใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดไว้นะคะ หมูเน่านี้เป็นอาหารต้นตำรับของจีนไหหลำเลยค่ะ แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเกาะแรดด้วย เดี๋ยวเราจะมาหัดทำหมูเน่ากันค่ะ
และตอนนี้ พร้อมแล้วค่ะ แต่งตัวเหมาะสมแก่การมาทำอาหารแล้วนะคะ แต่ก่อนจะทำอาหาร พี่หญิงคะทำไมถึงชื่อหมูเน่า มันไม่ได้เน่าใช่ไหมคะ
ไม่ได้เน่าค่ะ จริงๆคำว่าเน่าภาษาจีนแปลว่าเปื่อย แต่เนื่องจากคนจีนมาอยู่ในหมู่บ้านสมัยก่อนอาจจะพูด คนใต้อะพูดเร็วๆก็เลยกลายเป็นว่าเน่าจริงๆมันแปลว่าเน่า
อ่า อืม
เน่าแปลว่าเปื่อย
เปื่อยก็คือหมูที่ถูกตุ๋นจนเปื่อย
ตุน ค่ะตุนจนเปื่อย
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่หญิงสอนหนูทำวิธีวิธีการทำหมูเน่าหน่อย
ได้ค่ะ
เริ่มต้นจากหมูค่ะ อันนี้คือหมูเป็นส่วนไหนของหมูคะ
หมูสามชั้นค่ะ
สามชั้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ถ้าเป็นเนื้อแดงมันจะแข็งไม่อร่อย
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วหมูสามชั้นปุ๊บแล้วทำอะไรต่อคะ
อันนี้ต้องเอาเครื่องทั้งหมดเนี่ยมามาผสมกันเดี๋ยวเราต้องใส่ผงพะโล้ไป
อันนี้เราตวงแล้วมาแล้วใช่ไหมคะ
ตวงตวงหมดแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็น้ำตาลทราย
โอ้ เครื่องเยอะเหมือนกันเนาะ
เครื่องเยอะมากอ่ะแล้วก็ พริกไทยค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้มีความหอมความเข้มข้นอันนี้เราต้องคลุกอันนี้มันเข้ากันก่อน
อืม
ถ้าเราใส่น้ำก่อนผงมันจะลอยบนน้ำจะ คลุกลำบากพอตรงนี้เข้ากันแล้ว อันนี้ เป็นซอสปรุงรส
ค่ะ หมดนั่นเลยเหรอคะ
ทั้ง ค่ะหมดเลยเพราะทุกอย่างตวงมาหมดแล้วค่ะเต้าเจี้ยวค่ะ
อืม อันนี้นี่คือที่เราตวงมาเนี่ยสำหรับหมูเท่านี้ถูกต้องไหมคะ
หมูประมาณสามสิบชิ้นค่ะซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
อันนี้เป็นซอสแดงปกติเพื่อให้สีสันมันดูสวยงาม
อืม
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เต้าหู้ยี้
ค่ะ
อันนี้เราก็มา มาคลุกให้มันเข้ากันก่อน
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับของเกาะแรดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ของคนจีนไหหลำที่เกาะแรดค่ะ
อืม
แต่สูตรเหมือนกันแต่รสชาติอาจจะคล้ายๆกันทุกบ้านแต่อาจจะไม่เหมือนกันทุกบ้าน
อืม เป็นอาหารที่ใช้เครื่องปรุงเยอะมาก
ใช่ค่ะเป็นของที่ว่าเมื่อก่อนมีงานบวชงานแต่งมีงานเลี้ยงอะไรคนในเกาะก็จะต้องต้องมีหมูเน่าไว้เลี้ยงครับเลี้ยงแขกที่มางาน
อืม
คนบนฝั่งสมัยก่อนเวลามีงานที่เกาะแรดก็ต้องมากัน
ค่ะ
หวังที่จะได้มากินหมูเน่า
อาเพราะว่าหากินได้ที่นี่ที่เดียว
เพราะมันไม่มีขาย ใช่แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีขายยังไม่มีร้านอาหารไม่มีโฮมสเตย์ก็ไม่มีขาย ต้องมากินเวลา
ค่ะ
เขามีงานก็มีเทศกาล อันนี้เป็นหอมแดงที่เราปั่นมาแล้วเราใช้แต่น้ำ
อืม อันนี้หอมแดงเอาไปปั่น
ค่ะ
โอ้โฮ เมื่อก่อนไม่มีเครื่องปั่นคงต้องบดเองเลยเนาะ
ตำกันค่ะ
ตำอืม
ตอนเปิดร้านใหม่ๆพี่ก็นั่งตำ พอตอนหลังก็ประยุกต์ไปเลย
โอ้โฮ สมแล้วล่ะค่ะที่เป็นอาหารที่หากินยาก เพราะว่าไม่ได้ทำง่ายเลยนะคะ ทุกขั้นตอนเนี่ย
อันนี้คือกระเทียมที่เราปั่นไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเอาแต่น้ำเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
เอาแต่น้ำค่ะ
โอ้โฮ ดูสิเครื่องปรุงเยอะมาก กว่าจะเตรียมได้แต่ละอย่างนะคะ ก็เลยทีหนึ่งก็เลยต้องหมักไว้เยอะๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ต้องตุ๋นหม้อใหญ่ๆเพราะ เตรียมเครื่องก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อ
กว่าจะได้ครืบทุกอย่าง
มใช่ๆ ยังไม่รวมเวลาทำอีกนะ <chuckles> ไม่รวมเวลาตุ๋นอีก
ใช่เวลาตุ๋นนี่ก็ประมาณห้าถึงหกชั่วโมงอีก
<chuckles>
ทำวันนี้ต้องขายพรุ่งนี้
ก็แปลว่าต้องตุ๋นทั้งคืนเลยสิคะ
ปกติที่จะทำช่วงเช้าๆแล้วก็ขายช่วงหกโมงเย็นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
หรือไม่ก็ถ้าตุ๋นตอนกลางวันก็ขายอีกวันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยอ่ะลืมน้ำมันหอยไม่เป็นไรเติมเข้าไปได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืม
ค่ะ แล้วก็อันนั้นคือขิงปั่นเหมือนกัน
ขิงค่ะ
เอาแต่น้ำเหมือนกันเนาะ หรือว่าเราใช้แต่น้ำอย่างเดียวเลย
ตัวนี้ไม่ ใช้แต่น้ำค่ะ
ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย <chuckles> เครื่องปรุงยังไม่หมด
ยังยังมียังมีอีก
วัตถุดิบยังมีอีกนะคะ
อันนี้เป็นเปลือกส้มจีนค่ะ
เปลือกส้มจีนแช่น้ำเหรอคะ
ค่ะเอาแต่น้ำ
อืม
อันนี้เป็น ซอสแดงที่เราจะดูให้มีความเข้มข้นขึ้นมาหน่อยค่ะ
ค่ะ เราต้องหมั่นคลุก คลุกน้ำให้มันเข้ากันอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้ำนี่ถ้าไม่เข้ากันเวลานึ่งมันก็จะเกาะที่เนื้อหมูเป็นก้อนๆ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเททั้งหมดลงไปแล้วเรามาคลุกทีหลัง มันจะเข้าไหมไม่เข้าใช่ไหมคะ
มันก็เข้ากันแต่ถ้าเกิด
แต่เข้ายากหน่อยเนาะ
แต่มันจะยากหน่อยอย่างเนี้ย เราใส่น้ำมันหอยทีหลังมันก็จะลอยหน่อย
อืม
เราต้องใส่ก่อนที่จะใส่น้ำมันถึงจะคลุกง่ายพอน้ำดอกไม้มาแล้ว
ได้
อันนี้เป็น โปยกั๊กกับอบเชย
ค่ะ
ใส่
อืม
รากผักชี ขิงผัน เห็ดหอมเนี่ยเราไม่ได้ใส่ไปในไปในหม้อ
ค่ะ
เห็ดหอมนี่เราใส่ตอนที่หมูใกล้ๆจะได้ที่แล้วค่อยล้างเห็ดหอมแล้วก็ไปใส่
อืม
ข้างบน
เพราะว่าถ้าเราต้มเห็ดหอมไปพร้อมกับหมูคงคืออะไรคะ
นะอันนี้คือ เหล้าค่ะ <laughs> เตี่ยแกบอกว่าเวลาจะชิมหมูเน่าเนี่ย
อ๋อ สุรา
เวลาเราจิ้มน้ำเข้าไปในปากต้องให้มีกลิ่นฉุนขึ้นจมูก
อื
ถึงจะใช้ได้
ม แต่อยู่ในปริมาณที่ไม่ทานแล้วเมา ไม่ไม่ไม่นิดเดียวนิดเดียว
นิด นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ
เอากลิ่นนะคะ
ทำทำให้หมูมันเปื่อยเร็วแล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอม เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้วค่ะ
ได้ แล้วก็หลังจากนี้ทำยังไงต่อคะ
ได้แล้วก็จริงๆเราก็เอาหมูเนี่ย เราต้องไปใส่กระมังใหญ่แล้วก็เอาหมูลงไปหมัก
อ่า จะได้ไม่ล้นอ่ะเนาะ
ค่ะ
ถ้าหมักแบบนี้หมักนานไหมคะ
ไม่นานกันสักชั่วโมงอะไรเนี้ยพอให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อหมู
ชั่วโมงหนึ่งอืม
ค่ะสักชั่วโมงหรือสักบางทีถ้าเรายุ่งๆเราก็ทิ้งไว้ได้แต่ถ้าเกิดเราว่างไม่ไม่เกินชั่วโมงเราก็ต้องเอาใส่หม้อ
อุ๊ยอันนั้นอะไรอยู่ในหม้อคะ
ที่ในหม้อเนี่ย มันจะมีอ้อย อ้อยเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมหวานแล้วก็กันไม่ให้หนังหมูเนี่ยติดก้นหม้อ
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาลงไปเรียง
แล้วก็คือถ้าได้แบบนี้แล้วเราทำไงต่อคะ
ถ้าได้เรียงแบบนี้แล้วก็เนี่ยเอาเครื่องพวกนี้โรยเป็นชั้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 นแล้วก็ใส่น้ำให้เต็มหม้อแล้วเราก็แต่น้ำนี้จะไม่หมดเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วก็คอย หมั่นเติมน้ำหยอดน้ำไปเรื่อยๆแต่จะใส่ทีเดียวหมดมันก็ไม่ได้ต้องใส่ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
อืม ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวตามไปดูกรรมวิธีการตุ๋น
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
คืนนี้เราพักกันที่โรงเตี๊ยมบ้านเกาะแรดเลยค่ะ ก็ที่ที่เรามาทำหมูเน่าเมื่อกลางวันนี่แหละค่ะ ก็คือโรงเตี๊ยมเนี่ยชั้นล่างนะคะจะเป็นร้านอาหาร ชั้นบนก็จะเป็นโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ที่สบายมากๆเลยนะคะ ให้อารมณ์เหมือนพักโรงแรมเลยค่ะ มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ครบครัน มีห้องน้ำในตัว มีวิวที่สวยงาม เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราอยู่บนชั้นสอง เราก็สามารถเห็นวิวมุมสูงด้วย แล้วก็เป็นวิวมุมกว้างๆด้วยนะคะ แต่ที่นี่จะมีห้องพักไม่เยอะค่ะ ใครอยากมาก็ต้องโทรมาหาพี่หญิง แล้วก็เช็คห้องพัก รวมถึงต้องจองล่วงหน้าสักนิดนะคะ
ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจาวุฒาจา
แล้วก็กิจกรรมของเช้าวันที่สองนะคะ เราจะออกเรือไปดูโลมากันค่ะ แล้วก็จะออกไปไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ แต่ก็คือโลมาลุ้นเอาละกันนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ ไปตามล่าโลมากัน ไปเลย อันนี้เกาะท้ายไร่ค่ะ
ถัดไปอีกนิดเราก็จะเจอกับหินพับผ้าค่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหินพับผ้าก็รอเรามาเจอได้ทุกวันค่ะ แต่ที่สำคัญเรามาเจอกับพรายน้ำค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆนะ
เรามาถึงบริเวณที่เขาเรียกว่าเกาะต้นไร่นะคะ ตรงนี้สังเกตว่าน้ำมันเขียวมากมากมาก ก็เลยถามผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแพลงก์ตอน ถ้าขับกลางคืนก็คือแบบเรืองแสงขึ้นมาเลยอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นสีเขียวๆนะคะ เนี่ยแพลงก์ตอนน่ะที่เขาเรียกว่าขี้ปลาวาฬน่ะ แบบเขียวแบบสีเดียวกับเรือเลยอ่ะ เขียวมาก เราเดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ บนจุดที่ สักการะหลวงปู่ทวดของเกาะนุ้ยค่ะ ขึ้นมานิดเดียวแหละ ไม่กี่ร้อยเมตรนะคะ แต่ว่า ก็หอบอยู่นะ ได้เหงื่ออยู่นะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาเจอโลมาแล้วนะคะ เจอหลายตัวมากเลย ไม่แน่ใจนะว่าเป็นโลมาอะไร เพราะว่าเอ่อไม่เห็นปากนะคะ คือที่นี่เนี่ยที่จะเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือโลมาหลังโหนกกับโลมาอิรวดี หลังโหนกปากจะแบบแหลมๆออกมาเลยนะคะ ส่วนโลมาเอ่ออิรวดี หัวจะกลมๆ ส่วนโลมาสีชมพูอ่ะก็คือโลมาหลังโหนกนะคะ อ่ะดูหน่อย ไปไหนแล้วล่ะน้องออกมาให้เจอหน่อย นู่น เราเห็นโลมาแบบใกล้มากๆนะคะ แบบ ขอบกาบเรือเลยอะสวยมาก แล้วก็อยู่หลายตัวมาก สี่ห้า ตัวนะคะ สีชมพูก็มีนะคะ ที่เป็นสีเทาๆน้ำเงินก็มี อุ๊ยตื่นเต้น เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่คือเห็นด้านหลังรอบหมดเลยอะคือเขาอยู่บริเวณนี้เยอะมากๆ นี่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 ปอน
สถานภาพปัจจุบันของน้องทั้งสองสายพันธุ์เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าคุ้มครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ หลังจากที่เราได้เที่ยวเกาะแรดสองวันหนึ่งคืนไปแล้วนะคะ เราก็จะไปฟังความพร้อมของการรองรับนักท่องเที่ยวของเกาะแรดกัน จากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านเกาะแรด ผู้ใหญ่ภูวนาถแก้วออดค่ะ
ครับในเรื่องของการคัดกรองนักท่องเที่ยวของชุมชนบ้านเกาะแรด เราก็มีมาตรการในเรื่องของก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้าหมู่บ้าน เราให้สแกน คิว อาร์ Code เซฟสุราษฎร์หรือว่า คิว อาร์ Code ไทยชนะ และเราก็มี เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีเจลล้างมือสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา มีป้ายเตือนการเข้าหมู่บ้านครับแล้วก็มีจุดลงทะเบียนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในชุมชนบ้านเกาะแรดครับ พูดถึงความพร้อมของ ชุมชนบ้านเกาะแรด ในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้เราก็มีกลุ่มโฮมสเตย์ที่เปิดเป็นทางการแล้วสำหรับนักท่องเที่ยว มาพักได้ก็วันละ เกือบสองร้อยคนครับหรือว่าสองร้อยคนน่าจะได้ครับ เส้นการท่องเที่ยวของชุมชนบ้านเกาะแรด เราก็มีในเรื่องของ รถซาเล้งนำเที่ยวในส่วนของ เรือประมงพื้นบ้านนำชมโลมา นำนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวทางทะเลก็ไปชมโลมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำปลาวงแล้วก็มีการเพ้นผ้าปาเต๊ะ มีการทำหมูเน่า ก็สิบโปรแกรมที่เรา ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มา สัมผัสแล้วก็มาทำได้ด้วยตัวเองกับชาวบ้านในชุมชนบ้านเกาะแรดก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว มาเที่ยวมาชมมาสัมผัสชุมชนบ้านเกาะแรด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติความเป็นมาในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี ในเรื่องของอาหารประมงพื้นบ้านขอให้นักท่องเที่ยวมาชมมาเที่ยวมาสัมผัสชุมชนบ้านเกาะแรด เกาะแรด Amazing ยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ สำหรับช่องทางการติดต่อก็ นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อมาทาง กลุ่มโฮมสเตย์แต่ละที่แต่ละหลังได้เลยครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ติดต่อมาทางผมผู้ใหญ่บ้านชุมชนบ้านเกาะแรด ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ครับ
หลังจากที่เราได้อยู่เกาะแรดสองวันหนึ่งคืน เราก็พอจะเจอความหมายของการท่องเที่ยวของเราแล้วล่ะค่ะ ว่าคือการได้เรียนรู้ เห็น และสัมผัสในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็น คือมิตรภาพจากคนที่เพิ่งจะรู้จักกัน แต่อบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก คือการซึมซับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ และคือการใช้ชีวิตอย่างพึ่งพาธรรมชาติ และดูแลธรรมชาติไปในคราวเดียวกัน จริงๆ ยังคงมีความหมายของที่นี่อีกมากมายที่เรายังหาไม่เจอ และมีอีกหลายแง่มุมของที่นี่ที่เราไม่ได้พาคุณไป คุณต้องมาด้วยตัวเอง แล้วบอกเราด้วยนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วความหมายของการออกมาท่องเที่ยวของคุณคืออะไร ถ้าพร้อมที่จะเดินทางแล้วก็จองตั๋วได้เลยค่ะ เกาะแรดรอรับคุณอยู่แล้ว สำหรับวันนี้เมืองไทยดีๆหมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี